ค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะจ๊ะ วันนี้นะคะกีตาร์จะมาทำคลิปที่มีประโยชน์นะคะ บอกต่อนะคะ จะทำหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งสูตรประยุกต์นะคะ เพราะว่ากีตาร์ทำหมูย่างนะคะ แล้วมันเหลือค่ะ มันเหลือในตู้เย็น แล้วทีนี้เราจะ <laughs> เปลี่ยนเมนูนะคะ เพราะว่าย่างไม่หมดเริ่มเบื่อแล้วนะคะกีตาร์ก็จะเปลี่ยนเป็นหมูปิ้งเด้อพี่น้อง อันดับแรกนะคะกีตาร์ก็จะซอยซอยตัดตัดออกนะคะ เพราะว่าต้องตัดออกประมาณ เขาเรียกอะไรล่ะหนึ่งเซนติเมตรเนาะความบางหรือสองเซนติเมตรประมาณนี้นะคะเผื่อมันเข้าได้นะคะ เกลือซอสนะคะ แต่อันนี้นะคะมันมีเกลือมีซอสเอ้ยมีซอสมีน้ำตาลมีอะไรที่แบบเป็นสูตรของหมูปิ้งมาแล้วค่ะ สูตรของหมูย่างไม่ใช่ค่ะพูดผิด <laughs> ก็เลยแค่มาเพิ่มแป้งแล้วก็มาเพิ่มผงฟูนะคะอ่าแล้วก็กะทินะคะ น้ำมันนิดๆนะคะ เวลาย่างนะคะจำเป็นมากๆต้องใช้ไขมันนะคะ ไม่งั้นมันจะแห้งนะคะพี่น้องอ่ากีตาร์ก็ไม่อยากทำคลิปสอนอาหารเยอะนะคะเพราะว่ากีตาร์มาสายผักค่ะ ไม่ใช่สายอาหารกลัวพี่น้องจะเบื่อเอานะคะ ก็จะรวบๆนะคะ รวบตึงเลยนะคะ พี่น้องอย่าเบื่อกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องอันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันเด้อจ้ะพี่น้องกีตาร์จะใช้น้ำมันตลอดเวลาที่นี่กีตาร์จะใช้น้ำมันไอ้นี่เด้อน้ำมันมะกอกนะจ๊ะนะคะเออแล้วก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้องเอ่อรอนะคะตวงแป้งนะคะอืมแป้งมันเด้อพี่น้องเอาไม่ใช่ค่ะกะทิก่อนนะจ๊ะเอออันดับแรกนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะอืมกะทินี่คือไม่ต้องตรงสูตรก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเรื่องอาหารก็คือ แล้วแต่ว่าเราจะได้กลิ่นมันเยอะขนาดไหน อืมเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเป๊ะๆนะคะ เอาสูตรตัวเองนะคะ อืมแล้วก็ใส่แป้งนะคะ เป็นแป้งมันนะคะที่กีตาร์เป็นตัวเชื่อม ที่จริงมันใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เผื่อให้หมูมันติดกันนะคะ พี่น้องเป็นอันนี้ได้นุ่มด้วยกีตาร์ก็ตวงลงไปสองช้อนนะคะ เพราะว่าหมูที่นี่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ต่อด้วยผงฟูด้วยพี่น้อง อืม เบกกิ้งพาวเวอร์นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ อืม ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ ถ้าใส่เยอะแล้วว่างอันนี้นะคะ พี่น้อง มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ พวกสารเคมี ไม่ใช่สารเคมี พวกสารผสมอาหารที่มันอันนั้นค่ะผสมลงไปนะคะ ผสมเรื่อยๆนะคะกีตาร์ไม่อยากคุยเยอะนะคะ กลัวญาติกลัวพี่น้องจะเบื่อนะคะ เพราะว่า อ่ากีตาร์ยังไม่ได้ตอบคำถามหรือยังไม่ได้อะไรที่แบบเป็นดีๆนะคะ คือคนดูคลิปก็ดูดูไม่ค่อยคอมเมนต์นะคะเพราะว่ามันพูดในเรื่องเดียวกันไม่ได้นะคะเพราะว่าคนนึงก็อยากรู้อันนึงคนนึงก็อยากรู้อันนึงแล้วกีตาร์ก็ไปทางของกีตาร์ คุยไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะคะ <laughs> คนเดียวโอเคค่ะอันนี้ก็ขยำขยำเด้อจ้ะพี่น้อง นะคะขยำเรื่อยๆนะคะให้มันเข้าขั้นตอนขยำสำคัญเด้อพี่น้องค่ะ ไม่คั้นไม่ขยำก็ <coughs> หมูไม่เข้านะคะพี่น้องอืม นี่แหละค่ะก็แพ็คไว้นะคะประมาณหนึ่งคืนเด้อพี่น้อง นั่นแหละค่ะแพ็คไว้ให้สวยงามนะคะ นี่โอเคหนึ่งคืนผ่านไปนะคะ ไวเหมือนโกหกบ่ค่ะพี่น้องป้องปายนะคะอันนั้นเป็นเกาะอื่นนะคะที่มันจะเรียงรายกันเจ็ดเกาะนะคะในมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะพี่น้อง อ่า นี่ค่ะตื่นเช้ามานะคะ เลาะหาใหม่นะคะพี่น้อง <laughs> หาเก็บเศษใหม่ไปดังไฟปิ้งหมูปิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะเอาวิกเตอร์มาสวัสดีแล้วลูก มานี่ เร็วๆมาสวัสดีตอนเช้านะคะตอนเช้ากี่โมงเลยตอนนี้ ไม่ใช่สองโมงเช้าแล้วเหรอ
อ่า ใช่
มาเก็บถ่านนะคะเอ้ยมาเก็บมาเก็บฟืนนะคะเก็บเศษไม้ไปทำหมูปิ้งนะคะเพราะว่าถ่านแพงค่ะอยู่นี่ นี่เราเก็บแล้วนะวิกเตอร์มาโชว์ดิโชว์ของสิ นี่ นี่นะคะ นี่นี่ นี่อ่าอุ้มเอาอันที่เป็นเบา
แต่มันไม่ตัด
ไม่ตัดลูกเอาแค่นี้เดี๋ยวเอาไปเห็ดหมูปิ้งนะคะไปดังไฟก่อนนะคะพี่น้องป้องปายนะคะ
มาม่าจะจะวันนี้จะ
ฮะ
มันไม่จะตัดให้มันเหมือนไหม
เอามันไม่เหมือนตรงไหนว่าไม้นี่ไปโอเคค่ะขึ้น
ให้มันอ่า
ฮะ
มันแบบนี้
จะขึ้นบ้านไปทำหมูปิ้งได้ค่ะพี่น้องป้องปายนะคะไปเบิ่งกันเลยจ้า
มาแต่นี้มันเป็น
พี่น้องเอ้ยบ้านเพื่อนบ้าน พี่ควรสุดสายเลยค่ะนี่ นี่แหละค่ะเดี๋ยวกีตาร์เสียบหมูปิ้งเด้อค่ะพี่น้องดังไฟอยู่ค่ะ นี่นะคะต้องแช่น้ำนะคะไม้ไว้แช่ไม้ในน้ำไว้นะคะ
จะทำไม
เออ เพราะว่าทำไมครับส่วนตัว เพราะว่าให้มันน้ำอมไม้แล้วมันจะ ย่างแล้วหมูปิ้งไม่ติดไม้เออ เคยไหมถ้าไม้แห้งมันไม่อร่อยอ่ะ กินใหม่นะคะบริกินหมูปิ้งย่านไม้แห้ง โอเคแล้วมาเสียบกันเลย อุ้ยใครมาแล้วนั่น อยากกินหมูปิ้งไหมมานี่ มาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นไร
เพราะว่าอะไรลูก
ก็รับจัง
หลับเยอะจังไม่ใช่หลับจังมานี่ จะเสียบอีหมูปิ้งไหมมานั่งกับมีมีมา จะนั่งไหม
มาม่ามีคนที่ในป่าทำแบบนี้มาม่าดู
เก่งจัง ทำแบบไหนลูก
อ่ะมีอ่ะมีที่นี่ไฟก็
อ่า เอาออกได้ไหมวิกเตอร์ง้างออกให้น้องมือมาเปียกง้างออก
มัน มีไฟเดี๋ยวทำแบบนี้
ง้างออกช่วยน้องไป รู้จักง้างไหม ทำดีๆช่วยน้อง ไฟไปไหม้บ้านแล้วนะ เอออุ้ยทำไมเก่งจัง มาม่าคิดว่าทำไม่เป็นที่แน่ มันก็จะมาเสียบอะไรเสียบพี่หมูปิ้งช่วยเหรอหรือมาช่วยกิน ทำแบบนี้เอาจับเลี่ยงเลี่ยงให้มันเสร็จโต นั่งดีๆเออจะเอาไหมนี่มาม่าให้อ่ะ ทำแบบนี้
นั่งอยู่ตรงนี้มาม่าดู
เก่งมากนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะนี่ลูกน้องเฮ็ดซอยก้นเฮ็ดซอยนะคะ วางให้มัน เซตตัวนะคะให้มันตรงๆเด้อจ้ะพี่น้องตรงถาดนะคะเดี๋ยวกีตาร์ไปย่างเด้อจ้ะพี่น้องโอเคค่ะ นี่นะคะหมูปิ้งที่กีตาร์เตรียมไว้นะคะมันก็ เรียงตัวงามๆนะคะแต่มีน้อยเราก็จะย่างด้วยค่ะพี่น้อง ไฟมันกำลังได้ทีนะคะทานกับทานรีไซเคิลนะคะพี่น้อง อ่า ถ่านที่นี่แพงค่ะกีตาร์ไปเอาถ่านข้างล่างมา จากเศษบ้านไก่นะคะถ่านเรา เออประยุกต์ใส่เอานะคะพี่น้องถ้าอยากถูกเนาะ นี่ค่ะเอาขึ้นย่างมันเด้อจ้าพี่น้องปองไปใครจะย่างช่วย ลูกคือหอนเถอะบัดนี้ หมูปิ้งสิบ่ใหม่ก็สุกปะคะ บิ๊กเตอร์ มาดูหมูปิ้ง มันสวย สวยไหม ใครช่วยมามีนี่ ช่วยไหม เรียงไว้เดี๋ยวบ่พริกนะคะสวยสวยเอากลับไป ไหน ต้องจับพริกบ่อยๆไฟแรง ไฟแรงมากเลย
มันสุกแล้วตอนฟ้าที่มันแดง
นี่อันนี้เป็นท่านที่เศษอันนี้นะคะเศษมาจากบ้านไกลนะคะพี่น้อง อืม เราตัดไม้นะคะไม้แกะมาจากอ่าพวกเศษเทศบ้านนะคะแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับบ้านไก่นะคะ
มาม่ามันไฟมันแดง
ใช่ แกะเอาจากบ้านไก่นะคะเราก็ เออแกะไปเฮ็ดบ้านไก่แกะทำบ้านไก่นะคะไม้แปรรูปไปทำบ้านไก่เสร็จแล้วเรากีตาร์เอามาย่าง <laughs> ย่างหมูปิ้งต่อนะคะเราไม่ทิ้งนะคะที่นี่เราประยุกต์ใช้ทุกอย่างเลยจ้ะ อืม ไหนอีกขั้นมารอบบ้านนี้ อย่าทำมาม่าลูก อู้ นี่นะคะพี่น้องหมูปิ้งสูตรประยุกต์นะคะ อร่อยไหมลูก ค่ะตอนนี้ก็กีตาร์จะกินหมูปิ้งนะคะพี่น้องกินอีกล่ะ อืมหมูปิ้งของเราวิกเตอร์โชว์สิข้างหลัง เย้ ออกกระโชว์สิป๊าดเหมือนเหรอคะถ้าคุณ หมูปิ้งนะคะกีตาร์จะกินนะคะแล้วก็
อืม
อันนี้อันนี้เป็นหมูปิ้งที่เรา กีตาร์เอาเศษอาหารมารีไซเคิลนะคะไม่ใช่เศษอาหารค่ะ เป็นเอ่อ
หมูปิ้งข้าว
หมูปิ้งกับข้าวเหนียวใช่
อืม
เป็นหมูย่าง จะกีตาร์ย่างไม่หมดแล้วเอามาทำเป็นหมูปิ้งเนาะ ประยุกต์ใส่เอานะคะอืม แซ่บๆกับพี่น้องมาด้วยค่ะกินข้าวฝากเป็นกำลังใจนะคะหิวข้าวละบักคักเลย อืม อืม แซ่บๆแล้วก็จิ้มเจียวอืม อืม โอเค ตอนนี้ก็ ไปกินข้าวแล้วก็ซกห้วย หิวแห้ง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อเดี๋ยวกีตาร์ลงไปทำบ้านไก่นะคะมัน ให้มันเสร็จๆไปเดี๋ยวไปรับไก่นะคะ เวลาไปรับไก่มีอย่างหานะคะเพราะว่า ไปรับที่สวนคนอื่นค่ะ ไก่ของเรานี่ต้องขนส่งอย่างดีนะคะ โอเคขอบคุณมากมายนะคะจากหัวใจนะคะบ๊ายบายซิวิกเตอร์ทุกคนบ๊ายบาย จูจุ๊บโอเคอืม